ส่วนตัวนี้ ครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Broke Protocol นะครับผม ก็ถือว่า part นี้เป็น part แรกแล้วกัน part ที่แล้วถือว่าเป็นการทดสอบนะฮะ เข้าไปเดินเล่นในตัวเกมเฉยๆนะครับผมเพื่อศึกษาระบบนะฮะ <laughs> โอเค part นี้เอาจริง ก็ผมก็ไปศึกษาวิธีการเล่นมาพอสมควรนะสำหรับเกมนี้นะ ก่อนอื่นนะครับผม ที่จริงผมเลือกตัวละครเป็นตัวละครเดิมของผมนะครับผมเมื่อ part ที่แล้วเป็นไอ้หนุ่มรูปหล่อผมทองนะครับผม แต่ไม่รู้ผมไปกดอะไรนะครับผม พอเวลาเข้ามาในเซิร์ฟมันกลายเป็นตาแก่ <laughs> นักท่องเที่ยวไปได้นะฮะ ก็เกมนี้นะครับผมก็นี่ผมต้องเข้ามาเล่นในเซิร์ฟใหม่นะฮะ เป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างที่จะมีคนเล่นน้อยมากๆเลยนะ ไหนๆๆเห็นผู้เล่นอยู่นะครับผม เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะไปเล่นเซิร์ฟที่คนแบบเยอะๆได้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นกันมั่วมากเลยเกมนี้ นี่ต้องเล่นแบบคนนี้นะครับเขาเรียกว่าเล่นเป็น เห็นปะนี่ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องทำการปล้นตาคนนี้กันนะฮะ คนนี้เป็นคนขายของ เอ้าชิบหายแล้ว มันไม่ยอมให้ปล้นว่ะ มันสู้ มันสู้ เนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นเป็นนะฮะ นี่มันกำลังเขาเรียกอะไรกันกำลังผลิตยาเสพติดอยู่นะครับผม เนี่ย โอเค ขโมยโต๊ะไม่ให้หมดเลย <laughs> ที่จริงผมจะไปปล้นจากไอคนขายของนะฮะ ไอคนนี้เป็นคนขายของที่หัวอ่อนมากที่สุดนะฮะ คือมันไม่มีตำรวจเป็นคอย background ไว้ให้ไง คือมันขายของเถื่อนนะว่างั้นเถอะ คือถ้าเราไปตามร้านกาแฟ ไปตามธนาคาร หรือว่าไปตามร้านขายปืนนะ สังเกตทุกๆร้านมันจะมีตำรวจประจำอยู่ทุกร้านเลยนะ แต่ไอเนี่ยคนน่าสงสารฮะ คือไม่มีตำรวจคอยคุ้มกันนะฮะ แม่งโดนปล้นง่ายชิบหาย โอเค ตัวผมหนักนะเนี่ย นี่ผมวิ่งไม่ได้ครับผม ตัวผมหนัก คือขโมยของมาเยอะไง คือเวลาเราแบกของอะมันจะมีน้ำหนักในตัวด้วยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะไอ้หนวด อย่านะ โอ้ ตกใจ นึกว่าแม่งจะเล่นเราซะแล้ว เราขโมยของมัน <laughs> โอเค เนี่ย ไอ้นี่เดินตามผมนะเนี่ย มันจะกระทืบผมนะเนี่ย คือผมไม่สามารถที่จะวิ่งเร็วได้ไปกว่านี้แล้วล่ะ มันหนักอะตัวมันหนัก ต้องเอาอะไรออกสักอย่างละ เดี๋ยวก่อน เอาอะไรออกดีวะ เอาไอ้นี่ดีกว่า เอาโต๊ะตัวนี้ออกนะฮะ กด drop เดกด drop ปุ๊บ ซัมวัน ปุ๊บ โอเค วิ่งได้แล้วฮะ โอเค กูคืนของให้มึง <laughs> วิ่งก่อน คือผมต้องมาเล่นเซิร์ฟแบบคนน้อยๆไง ไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะทำภารกิจได้เลย เพราะตอนนี้มันเหมือนว่าคนที่เล่นอยู่อะ ไม่เข้าใจในตัวเกมที่เขาสร้างขึ้นมาครับผม ส่วนมาก คือเซิร์ฟที่เล่นคนเล่นเยอะๆนะไอ้แบบประมาณว่า 70-80 คนอะคือแทบจะไม่ต้องทำมาหากินเลยเลยฮะ แค่ย่างก้าวก้าวแรกก็โดนกระทืบตายแล้วครับ มันคือแบบมันฆ่ากันแบบมั่วตัวไปหมดเลย มันแบบ มัน เนี่ยโอเคผมจะตั้งโต๊ะนะครับผมโต๊ะที่เราขโมยไอ้คนนั้นมาเนี่ย ปุ๊บมันคือโต๊ะผลิต ยาเสพติดนะครับผม เฮ้ยอย่าเรียกว่ายาเสพติดเลยครับผมมันดูไม่ดีเขาเรียกว่าโต๊ะผลิตขนมแล้วกันนะผลิตอะไรก็รู้ๆกันอยู่นะครับผม เป็นโต๊ะขนมแล้วกันวันนี้เราจะมาขายขนมกันนะฮะก่อนอื่นอ้าวคนขายไปไหนวะ เฮ้นายเลิกโกรธแล้วเลยยัง เราเอ้ยมันยังไม่หายโกรธว่ะ แต่มันมีวิธีนะครับผม ถ้ามันโกรธปุ๊บเราเข้าไปซื้อของมันจุ๊บอย่างนี้ แล้วก็เลิกแล้วก็ กดให้มันยกมือนะครับหยุด เอ้าเฮ้ยมันไม่ยอมอ่ะกดซื้อของมันแล้วมันจะหายโกรธเราแล้วก็เข้าไปใหม่ ยกมือขึ้น นี่คือการปล้น แล้วเราก็ปล้นของจากในตัวมันนะฮะกดสแกนนี่ไอ้นี่คือเมล็ดพืชนะครับผมเป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ก็เป็นเมล็ดอะไรก็อ่านกันเองแล้วกันนะฮะ <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นพวกสารเคมีต่างๆเป็นสารตั้งต้นประกอบทำอะไรสักอย่างทำขนมนะฮะ โอเค ปุ๊บมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขนมกันนะฮะก่อนอื่นเราก็ต้อง ปลูกต้นถั่วกัน <laughs> เดี๋ยวกันนะ ผมเก็บก่อนผมว่าเราไปปลูกไกลๆดีกว่าวะตรงนี้มันอันตรายนะฮะ เราไปปลูกที่ไหนดีวะ ตรงไหนที่มันลับตาคนนะฮะ เดี๋ยวก่อน ผมหาที่ลับตาคนนะ เอ๊ะสวัสดียกมือขึ้น นี่คือการปล้นไอ้นี่มันโดนปล้นบ่อยมากโอ้ยมันบอกชิบหายมึงไม่คิดจะไปปล้นใครเหรอนอกจากปล้นกูเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการคือเมล็ดพืชนะฮะแล้วก็เงินแค่นั้นแหละฮะกูไปละ โอเคปล่อยมันแม่งก็ยืนงงไอ้ห่าเอ้ยทำไม กูยืนอยู่ตรงนี้ใครมาก็มาปล้นกู <laughs> โอเคผมไปก่อน เนี่ยตอนนี้ผมติด4ดาวนะครับผมข้อหาแบบ ปล้นนะครับผมเนี่ย โอเคผมต้องหารถว่ะแล้วก็หาสถานที่เงียบๆนะฮะเพื่อที่จะไป เอ้าไอ้นี่รถชนเฉยเลยนานตายเก็บเงินครับเก็บกระสุนปืนมานี่ได้เมล็ดพืชมาอีกฮะ ปุ๊บแล้วก็สารเคมีสารตั้งต้นนะครับผม สารตั้งต้นในทำขนมในการทำขนม ไอ้หานี่ ตึ๊บ ผมไปละ ตัวแม่งหนักว่ะตอนนี้ตัวผมหนักมาก เดินไปไหนไม่ได้เลย สงสัยผมต้องระบายของออกจากตัวบ้างครับผมไม่งั้นตายแน่ เดี๋ยวก่อนเอ้าชิบหายตำรวจมาจากด้านหลังครับผมมาได้ไงวะ โอ้ย ตายห่าละ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปปล้นใหม่อีกที <laughs> คือที่จริงอะถ้าตามหลักของเกมนะครับผมว่าเราจะต้องเริ่มจากการหาเงินแบบเล็กๆน้อยๆอะฮะ อาจจะ ทำอาชีพสุจริต แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมมันยังไม่มีอาชีพอะไรที่แบบ ที่ผมมองแล้วเห็นว่ามันเป็นอาชีพสุจริตเลยฮะ ก็คือเราต้องเริ่มจากตังค์น้อยๆก่อนแล้วเราก็สะสมเงินฮะ เพื่อไปซื้อเอาเมล็ดพืชจากไอ้คนเมื่อกี้เนี้ย มันเป็นคนขายพวกเมล็ดพืช แล้วก็พวกสารเคมี แล้วก็พวกโต๊ะคราฟ มันจะเป็นโต๊ะเอาไว้คราฟขนมนั่นแหละ <laughs> คราฟอะไรก็รู้กันอยู่นะ แล้วก็เริ่มจากการขายขนมก่อน นี่ถึงแล้ว ถึงแล้ว แล้วจะมีการขายอาวุธด้วยนะครับผม มีการค้าอาวุธ แล้วก็แบบมีการขายหลายอย่างอ่ะ แล้วแต่คุณจะเลือกจะทำอะไรอ่ะ โอเค ปุ๊บ หยุด เอ้ย กดผิด หยุด นี่คือการปล้น ยกมือขึ้น ปึ๊บ ผมยอมแล้วครับ เอาอีกแล้ว ไอ้นี่มันปล้นง่ายชิบหายเลย นี่แหละครับผม เก็บ นี่คือเมล็ดพืช แล้วก็โต๊ะคราฟนะครับผม นี่ สารตั้งต้น เอามาให้หมด ปุ๊บ แล้วก็ เฮ้ย ตำรวจรู้ตัวแล้วครับผม ติดคดีแล้วครับผม 3 ดาว ผมเพ่นก่อน โอเค ดีนะที่เราเอารถมาด้วยครับผม ไป เดี๋ยวเราจะขับรถคันนี้นะครับผม หนีตำรวจแล้วก็ ไปหาสถานที่ที่มันเปลี่ยวๆนะฮะ ซึ่งผมมองเอาไว้แล้วว่าเป็นที่ไหนนะ โอ้ย มึงถอยไปสิ เดี๋ยวก็โดนตำรวจยิงตาย ผมคิดว่าผมจะไปที่สนามบินนะครับผม ซึ่งเป็นสนามบิน สนามบินเกมนี้นะครับผมเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยมีคนไป ไม่รู้เป็นอะไรนะ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะ แหม เข้าไปเลยครับผม เป็นสถานที่ที่แบบค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ แล้วก็ปลอดคนด้วย เข้าไปเลยครับผม ชวบ แล้วตรงนี้นะครับผม ตำรวจไม่ตามอ่ะ เราสามารถที่จะมาหลบคดีในสนามบินได้นะฮะเกมนี้ คือณตอนนี้มันสามารถทำได้นะ แต่ว่าถ้าตัวเกมจริงมันออกมานะ ผมคิดว่าเขาอาจจะแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างอะ แต่ถ้าให้ผมอยากให้ทำนะ ผมอยากให้ทำจุด safe zone เพราะว่ามันยิงกันมั่ว เกมนี้มันยิงกันมั่วมาก คือมันจะคอย มันกลายเป็นเกมไม่สนุกอะเดินไปไหนก็ยิงกันแบบ โอ้ยไร้สาระเลย คือ จาก part แรกอะถ้าใครดูนะครับผมแม่งยิงกันปุ้งปังปุ้งปัง ไล่ตีกันต่อยกันอะไรก็ไม่รู้ โอ้ทำให้เราแบบ ตกลงเกมนี้มันมีสาระตรงไหนวะ โอเค แต่ผมก็เพิ่งมาค้นหาสาระมันเจอตอนนี้แหละฮะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเราจะทำการวางโต๊ะ craft ก่อนนะฮะ นี่ ปุ๊บ แต่ผมคาดว่านะ ในอนาคตมันน่าจะมีอาชีพอื่นนะฮะ ตอนนี้ <laughs> เราทำเป็นอยู่อาชีพเดียวนะครับผมค่อยๆเล่นไป เดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบอัปเดตขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาแนะนำแล้วกันนะ นี่ ตั้งโต๊ะ craft แล้ว แล้วก็ นี่ ปุ๊บ นี่ ที่จริงมันมีโต๊ะซ้ำกันด้วยนะเนี่ย นี่เป็นขนม หลายๆอย่างนะฮะ <laughs> โอ้ ก็ดูกันก็คงมองออกแล้วว่าเป็นโต๊ะทำขนมอะไรนะฮะ โอเค เอากดผิด ก่อนอื่นก็ต้องปลูก โอเค ปลูกพืชนะฮะ เป็นเมล็ดนะครับผม พวกถั่วเขียว <laughs> อ่านกันเองแล้วกันนะ เป็นเมล็ดโกโก้ เมล็ด กันอะไรเนี่ย <laughs> โอเค ปุ๊บ นี่ดอกอะไรครับ ดอกอะไร ปุ๊บ โอเค ตอนนี้เราปลูกไปแล้วนะ แล้วก็รอให้มันโตนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอให้แบบ เมล็ดพืชของเรามันโตกลายเป็นต้นกันนะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่400กว่าบาทนะ โอเค เดี๋ยวผมไปขับรถเล่นแป๊บหนึ่ง ขับสำรวจสนามบินนะครับผม ดูซิว่ามันมีอะไรให้สำรวจบ้างนะฮะ <laughs> ขาไปมีรถไว้ขากลับแม่งรถหาย คือผมเอารถไปจอดไว้ตรงสนามบินนะ แล้วอยู่ดีรถแม่งหายเฉยเลย โอ้โห เดินขาลากเลยทีเดียวครับงานนี้ ไม่มีรถใช้แล้วฮะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยชีวิตชีวิต ปาปาปานี่ <laughs> ต้นพืชของเราก็โตแล้วนะครับผม ปุ๊บ ต้นอะไรก็อ่านกันเองแล้วกันนะ <laughs> โอเค แล้วนี่ก็โต๊ะทำขนม เอ้า กดผิด ดันไปกดเก็บซะงั้นอ่ะ ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ครับผม จึ๊บ ตั้ง แชวบ โอเค นี่กด หัวข้อที่2นะครับผม เห็นไหม มันจะผลิตออกมา เนี่ย ผลิตละ ขึ้นเป็นตัวสีเขียวนี่คือผลิตออกมาแล้วนะครับผม ปุ๊บ โอเค ผลิตมา ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมว่า อะไรเป็นอะไรนะฮะ ก็นี่เป็นเกมนะครับผม ก็อะไรถ้าไม่ดีก็อย่าไปเลียนแบบนะครับผม ถือว่าเป็น จำลองสถานการณ์ เขาเรียกเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์แล้วกัน อย่าคิดเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าไปทำเป็นยิ่งอย่างนะครับผม นี่ได้มาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะได้มาเป็น กี่ชนิดเนี่ย ประมาณ5ชนิดนะครับผม เป็นขนม5ชนิดนะ มีห่อสีขาว สีแดง แล้วก็สีขาวๆแบนๆอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็เป็นขวดๆด้วยนะฮะ ปึ๊บ ไหน เอามาวางสิ ปุ๊บ ไอ้นี่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นพวก ไอ้นี่หรือเปล่าวะ พวกเหล้าเถื่อนอะไอ้ขวดเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ น่าจะเป็นเหล้าเถื่อน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปุ๊บ นี่ ดูแล้วกันนะครับ มันคืออะไร ผมเรียกว่าเป็นขนม ถั่วแดงแล้วกัน ถั่วแดงกวน <laughs> นี่ ถั่วแดงกวน ปุ๊บ โอ้ย มันโคตรเยอะอะ เฮ้ย นี่มึงเป็นนักค้ารายใหญ่เลยนะเนี่ย โอ้โห ตายละ มีทั้งเหล้าเถื่อน มีทั้งขนมถั่วแดง โอเค ก็เดี๋ยวผมจะออกไปเอาขนมไปปล่อยนะฮะ คือไอ้ขนมที่วางอยู่บนพื้นเมื่อกี้นี่คือเราไม่สามารถที่จะเอาไปได้นะครับ เพราะว่ามันหนักเกินไป ตัวเรามันจะวิ่งไม่ได้นะฮะ เวลาเจอตำรวจ โอเค เราต้องเอาออกไปปล่อยด้วยตัวเองนะครับผม นี่คือวิธีหาเงิน เอ๊ะ อันนี้เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะครับผม ไป แม่งรถไม่มีเดินขาลากอีกแล้ว กว่าจะไปถึง ข้างหน้าสนามบินนะครับผม ต้องวิ่งไปอีกยาวเลย โอเค โอ้ย วิ่งมาโคตรเหนื่อยเลย โคตรไกลเลยครับผม สนามบินมันใหญ่มาก กว่าจะมาถึงหน้าสนามบินนะ เอ๊ะ แถวๆนี้มีคนเดินผ่านปะเนี่ย คือเราต้องคอยสะกิดคนที่เดินผ่านมานะครับผมว่า เฮ้ย เฮ้ย นาย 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 อะไรอย่างเงี้ย กินหนมไหม กินหนมไหม แต่ว่าแถวหน้าสนามบินมันไม่มีคนเดินเลยว่ะ มีแต่รถ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง เดินเข้าไปในเมืองอีกนิดนึงนะฮะ โอ้โห นี่มันหน้า <laughs> สถานีตำรวจเลยนะครับผม ไม่โคตรอุกอาจเลย เอ๊ะ ถามตาลุงคนนี้ดิ เอ๊ะ ตาลุงคนนี้ดีกว่า ดูท่าทางเป็นคนอยากกินขนมนะฮะ ลุง ลุง ลุงเดี๋ยวก่อน ลุง ลุง เอ้ย มันไม่สนว่ะ ถ้าขึ้นตัวแดงงี้คือมันไม่สนใจนะ เอ้ย นี่นี่นี่ อันนี้มันต้องไม่ต้องการขนมครับ มันต้องการอาวุธนะครับผม ถ้าเรามีอาวุธเราก็สามารถที่จะขายให้ตาลุงได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเดินหาลูกค้าคนใหม่นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน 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 ใครนะ เฮ้ย ลองถามตาลุงคนนี้เด้ ลุง ลุง เปียบไหม เปียบ ลุง อย่าทำเป็นไม่สนเลย มันไม่สนป่ะ ลุงครับ ลุง โอ้ย อันนี้มันไม่เอาว่ะ โอเค เราต้องหาคนที่แบบ ต้องการของเราจริงๆนะครับผม นาย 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 อะไรเนี่ย วีพอนอีกแล้วครับผม เอ๊ะ รู้สึกว่า ถ้าเรามาเป็นคนค้าอาวุธนี่มันจะดีกว่าหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าใครๆในเมืองนี้ต้องการแต่อาวุธนะครับผม พวกปืน พวก อะไรเนี่ย นาย เนี่ย ไม่ได้แล้วครับผม โอ้โห เฮ้ย มีของแต่ว่าปล่อยไม่ได้ว่ะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้วครับผม มันบอกต้องการ นี่ได้มาแล้วครับผม 415 บาท จัดไป นี่ได้ตังค์แล้วเห็นเปล่า เนี่ยต้องเดินถามไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย คนในเมืองอ่ะ เฮ้ย นาย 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 เอ้ย ทำเป็นไม่สน เอ้ย นายเนี่ยเด็กเรียนน่ะ นาย นาย ไม่เอาอ่ะ มันจะเอาวีพอนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เราผันตัวมาเป็นพ่อค้าค้าอาวุธดีป่ะเนี่ย เนี่ยรู้สึกว่าวีพอนจะเยอะมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปถามคนอื่นก็ได้ว่าเฮ้ยนี่คนขับรถดีกว่ากระโดดขึ้นรถเลยเฮ้ย <laughs> นายเอาไหม เอ้ยได้เว้ยมันเอาอ่ะมันเอา มันเอาอ่ะนี่จัดไปเลยครับโอ้ยพันกว่า จัดไปนี่โอเคขายเสร็จกระโดดลงจากรถเฮ้ย การขายแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนี่หว่าแบบกระโดดขึ้นรถเลยจุ๊บเฮ้ยนาย <laughs> นายเขาเรียกขายตรงเว้ย มันไม่เอาไอ้คนนี้ไม่เอาแม่งขับรถอยู่ไม่กระโดดขึ้นรถเลยฮะเอ้าไอ้แว่นนี่ทำไมวะ จะซื้อของอ่ะเอ้าชิบหายแล้ว เฮ้ยมันอยู่ดีมันเอาไม้กระบองมาฟาดหัวเราเฉยเลย สงสัย มันไม่ชอบใจเว้ยที่เราแบบมาค้าขนมแบบในถิ่นของมัน <laughs> ไอ้หายต้องมา เอ้ย ต้องมาหาทรัพยากรใหม่ครับผม แต่ว่าที่สนามบินเรามี ถั่วแดงอยู่ประมาณ 3-4 ก้อนใช่ไหมแล้วก็มีเหล้าเถื่อนอยู่ แต่ว่า ผมว่ามันไม่พอว่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาไอ้คนค้าวัตถุดิบมาฮะแล้วก็ <laughs> ไปปล้นมันอีก <laughs> คือมันเป็นพ่อค้าที่หัวอ่อนมากนะครับผมคือมัน ก็ต้องเข้าใจนะมันค้าของเถื่อนไงค้าแบบพวกวัตถุดิบทำแบบ พวกไอ้ของพวกนี้ใช่ไหม จะให้ตำรวจมาคุ้มกันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันเป็นอะไรที่โดนปล้นง่ายมากครับผม ไปเดี๋ยวเราต้องไปหามันนะครับผม เราต้องไปเอาเมล็ดพืชแล้วก็มาปลูกพืชใหม่นะครับผม ไป เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะไป เดี๋ยวผมต้องหารถสักคันอ่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปปล้นไอ้คนค้าวัตถุดิบใช่ไหมครับผม ตำรวจต้องจับเราอย่างแน่นอนเราต้องขับรถหนีมาหลบที่สนามบินเหมือนเดิม นี่โอเค รถคันนี้เลยฮะ ปั๊บไป ปั๊บโอ้ เกมนี้นะผมว่ามันน่าจะต้องมี safe zone อย่างที่ผมบอกอ่ะไม่งั้นมันจะฆ่ากันมั่วไงแล้วก็มีบทลงโทษที่แบบแรงๆหน่อย สำหรับคนที่แบบโดนจับนะ ไม่งั้นมันฆ่าคนกันมั่วครับผมมันไม่ใช่แบบเกมแบบผมว่าเขาออกแบบมาให้แบบให้เราแบบดำรงชีวิตแบบ เหมือนอยู่ในเมืองอ่ะส่วนพวกที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องทำแบบลับๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คนที่เป็นตำรวจก็ต้องแบบคอยตรวจตาแบบเดินตรวจตาใช่ไหมเนี่ยอย่างเช่นคนเดินเงี้ยคนที่เป็นตำรวจก็เอ้ยไหนขอค้นตัวหน่อยแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขโมยของของประชาชนนะครับผมแค่ เราสามารถค้นตัวได้ปุ๊บพอค้นตัวปุ๊บ มีของผิดกฎหมายแล้วเราก็จับเข้าคุกใช่ไหม เป็นประมาณนั้นมากกว่าผมว่านะ ไม่ใช่แบบโอ้โหฆ่ากันแบบเละเทะมันผมว่าเกมมันเสียหายอะอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ใช่ตามจุดประสงค์หลักของผู้สร้างอะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบที่ผมพูดนะครับผมเกมเนี้ยทั้งเกมนะครับผมเมืองทั้งเมืองมันจะแบบ คือประชาชน ทุกคนมันจะแบบเนียนเนียนกันทั้งเมืองเลยแบบมันจะมองไม่ออกว่าใครเป็นคนชั่วใครเป็นคนเลวใครทำผิดกฎหมาย ไอ้อย่างเงี้ยครับผมว่ามันน่าลุ้นดีออกนะไม่ใช่ว่าโอ้โหวิ่งยิงกันโป๊ะปังโป๊ะปังแบบ GTA มันมั่วตัวไปหมดเลย <laughs> เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไอ้ตามแบบหน้าธนาคารหน้าตู้ ATM อะไรอย่างเงี้ย แม่งไปดักแทงคนดักฆ่าคนอ่ะ โอ้โห แล้วเราจะทำธุรการการเงินได้ไงเงี้ย ใครก็ไม่กล้าไปเบิกเงินที่ธนาคารสิครับใช่ไหม เออ ไหนๆแล้วตามจุดซื้อของเงี้ย กำลังก้มๆเงยๆจะซื้อของอยู่เงี้ย แม่งเอามีดมาแทงหลังตายซะงั้น <laughs> คือมันต้องมี safe zone นะครับผม คือแบบ ไม่งั้นเกมนี้เละครับผม ผมบอกเลย <laughs> โอเค อ่ะ แล้วก็เนี่ย ไอ้พวกพ่อค้าอย่างเงี้ย เราต้องทำให้แบบมันสู้เราหน่อยอ่ะ ไม่งั้นมันปล้นง่ายเกินไปนะเนี่ย เห็นว่าผมเดินปล้นสบายเลย โอเค แต่ก็ไม่แน่นะครับผม เฮ้ย ตำรวจ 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 ถอยไปสิ ตำรวจ เอาผมว่าผมตายแน่เลย นั่น เรียบร้อย โดนยิงตายครับผม เป็นเพราะอีรถกระบะสีฟ้านี่นะครับผม ขับรถขวางเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวกลับมาใหม่นะฮะ <laughs> ไปขโมยรถมาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ตาย โอเค เนี่ย เวลาขับรถก็ต้องพยายามแบบอย่าชนคนนะฮะ คือเนี่ย ถ้าหากว่าเราเล่นไปตามภารกิจอย่างนี้นะครับผม ตัวเกมมันจะบังคับเราเองอะ แบบ บังคับไม่ให้เราแบบทำผิดกฎหมายอะ คือในขณะที่เราทำภารกิจอยู่อะ ถ้าหากว่าเราติดดาวติดอะไรเงี้ย มันจะโดนตำรวจจับ ภารกิจจะล้มเหลว เราจะไม่สามารถที่จะหาเงินได้ไง เนี่ยเห็นปะ ต้องเนียนๆ ตำรวจไปละ โอเค รอให้ตำรวจไปก่อนฮะ แล้วก็ปล้นไอ้นี่ ปุ๊บ เดี๋ยวพอปล้นเสร็จปุ๊บ เราติดคดี แล้วก็ต้องไปหาที่กบดาน เพื่อให้คดีมันหายก่อน แล้วถึงออกมา ซื้อนู่นซื้อนี่ โอเค นี่ปล้นให้หมด โอเคครับผม ไป เอ๊ะ หรือว่าเราจะรออีกสักรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> ปล้นรอบสอง <laughs> แม่ง เห็นปะ ว่าง่ายชิบหายเลย โอเค นี่ เราเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็สารตั้งต้นไป ปุ๊บ โอเค แค่นี้แหละ อย่าโลภมากนะฮะ ไป เดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานบัญชาการของเรานะครับผม นี่เราติดอยู่4คดีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราต้องไปกบดานที่สนามบินนะครับ รอให้คดีมันหายก่อน พอคดีหายแล้วเดี๋ยวเราก็ออกมาปล่อยของกันนะฮะ แฟบ มันต้องเป็นไปตามสเต็ปนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มันมีแบบมา สามารถสร้างบ้านพักของตัวเองได้ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไปปลูก พวกพืชพวกนี้ได้ไงใช่ไหม มันต้องมีสถานที่มีบ้านพักส่วนตัวนะครับผมทำของลับๆพวกนี้ ไม่งั้นตำรวจจับตาย หรือไม่ก็โดนขโมยของ แป๊บ ถึงยัง หายยังว่าของหายยัง ยังไม่หายนะครับผม คือมันเป็นสถานที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนมาเนี่ย เดี๋ยวพอมีคนดูคลิปอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนไปที่สนามบินแน่ครับผมไม่ต้องกลัว แล้วผมชอบ เนี่ย ชอบมาคราฟของอยู่ตรงสนามบินเนี่ย ตรงมุมนี้พอดีเลยนะ สงสัยต้องหาที่ย้ายใหม่แล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราปลูกพืชกันนะฮะ นี่ แชวบ ต้นอะไรก็ไม่ต้องบอกนะฮะ <laughs> ไปสืบกันเอาเอง โอเค เดี๋ยวจะหาว่าส่งเสริมนะครับผม มันเป็นเกม มันเป็นแค่เกมนะครับผม อย่าไปซีเรียสนะฮะ นี่พวกสารตั้งต้น โอเค ปุ๊บ รอก่อนนะครับผม รอให้ต้นไม้เราโตก่อนนะฮะ ปุ๊บ เห็นปะ คือเราต้องใช้ทรัพยากรนะครับผม เราต้องรอให้ต้นไม้โตก่อนเราถึงเอามาผลิตได้นะฮะ อัดเป็นแท่งนะฮะ โอเค ตอนนี้ทำอะไรครับผม ทำอะไรดี ว่างๆ ปุ๊บ เดี๋ยวเราเอาของที่อยู่ในตัวนะครับผม เอามาวางเรียงกันนะฮะ นี่ เฮ้ย ขวดนี้ขวดใหญ่ว่ะ ผมว่ามันยังไม่ได้ผสมนี่หว่า เออ ใช่ใช่ใช่ มันต้องเอาสารเคมีในขวดใหญ่นะ เอามาผสมครับ มันจะได้เป็นขวดเล็กนะ ปึ๊บ ไอ้นี่ ต้องเอามาผสมก่อนนะฮะ โอเค เก็บไปก่อน ตรงนี้วางไม่ได้นะครับผม โอเค เก็บไปก่อนนะครับผม เก็บให้หมด เก็บให้หมด เดี๋ยวรอผลิตทีเดียวนะครับผม อึ๊บ ไม่สามารถผลิตได้นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ผลิตได้แล้วเห็นปะ คือมันต้องเอาสารเคมีที่เป็นขวดใหญ่อะมาผสมกับขวดเล็ก แล้วมันจะได้เป็น ของอีกชนิดหนึ่งนะฮะ ปิ้ง นี่ ไหน เราเอามาวางดิ ปุ๊บ ไอ้ก้อนนี้ก็ยังวางไม่ได้เหมือนเดิมฮะ นี่ มันก็ได้เป็นขวดนี้ โอ้ มันคืออะไรวะ น่าจะเป็นพวกเหล้าเถื่อนนะผมว่านะ โอ้ เยอะอะ <laughs> โคตรเยอะอะ โอ้ เอาละครับผม ต้นไม้เราโตแล้วฮะ โอ้ ดอกสวยจัง นี่ เก็บ <laughs> ให้หมด เก็บให้หมด เอามาผสม ผสม ได้แล้วฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับผม เยี่ยม ได้ไหม หมดแล้วนะ ไหน เดี๋ยวลองเปิดช่องดูซิ โอ้ เพียบเลยฮะ 5 กิโล 5 กิโล ใช่ไหม ไหน เดี๋ยวเราลองเอา ของทั้งหมดของเรานะฮะ เอามาวางเนี่ยเรียงกัน นี่สีขาวครับผม โอ้ อย่างเยอะอะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจนะครับผม เราจะปล่อยของให้หมดนี่นะครับผม ไม่งั้นไม่เลิกนะฮะ โคตรเยอะอะ แล้วปล่อยของยากมากอะเกมนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็นพวกค้าอาวุธแล้วเนี่ย ไอ้นี่เป็นห่อเขียวนี่ก็รู้กันอยู่นะครับ มันคืออะไรนะครับผม ขนมชนิดนี้กินแล้วฮาครับผม ถั่วเขียว โอ้ ข้าคือขุนสา <laughs> โอ้ โอ้ รู้สึก ยิ่งใหญ่ มันเยอะจริงๆอ่ะดูเด็โอ้ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ตายแล้ว ขุนสายังเรียกพี่ครับผม ตายตาย โอ้โห ไอ้นี่มันเป็นพ่อค้าขนมจากโคลอมเบียป่ะเนี่ย แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหาเงินของเกมนี้นะครับผม คือผมเล่นเกมนี้ผมเห็นคนพิมพ์คุยกันนะ บ่อยมากอ่ะ เราจะหาเงินได้ยังไง หาเงินได้ยังไง คือคำตอบคืออะไรรู้ป่ะครับผม ก็ไปปล้นเขาสิ ไปฆ่าเขาสิ แย่งเงินเข้ามา ผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับผม คือแทบไม่ต้องฆ่าใครเลย แล้วก็หาเงินได้ง่าย แล้วก็รวยด้วยครับ จะบอกให้ ฮ่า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  โอ้ เป็นไงล่ะ หัวเราะ ความยิ่งใหญ่ของเรา คือถ้าผมขายของหมดนี่นะครับผม เราสามารถเอาเงินเนี่ยไปซื้ออาวุธได้ครับผม พวกอาวุธสงคราม แล้วเราก็ค้าอาวุธสงครามต่ออีก คือแทบไม่ต้องฆ่าใครเลย แล้วก็รวย เผลอๆนี่รับสมัครเด็กเดินขนมนะฮะ <laughs> โอเค คือถ้าเรามีแบบตั้งแก๊งนะครับผม คือแล้วเราก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ใช่ไหมแล้วก็หาเด็กมาเดินขนมฮะ ขายของในเมือง โอ้โห สมบูรณ์แบบเกมนี้ <laughs> บอกกันเลย โอเค แล้วเราก็จะกลายเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่นะครับผม เฮ้ย รู้สึกว่าน้ำหนักผมจะเกินว่ะ ต้องเอา โอเค นี่ เอาเหล้าเถื่อนออกบ้างนะฮะ ไม่งั้นมันหนักเกิน เดี๋ยววิ่งหนีตำรวจไม่ทันนะครับผม วิ่งได้ยัง โอเค วิ่งได้ละ ไป เดี๋ยวเราออกไปปล่อยของกันดีกว่าครับผม โอเคครับผม ก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้ก่อนละกัน สำหรับ วิธีการหาเงินแบบ เขาเรียกอะไรนะ แบบไม่ต้องฆ่าใครเลยนะฮะ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วย ก็ใน part หน้านะครับผม ผมก็จะเริ่มทำธุรกิจใหม่นะครับ แต่ว่าต้องเอาของพวกนี้ไปปล่อยให้หมดก่อน โอเค ก็ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย